สาส์นจากอัครทูตสวรรค์แซนดัลฟอน การยึดเหนี่ยวแสงแห่งการตื่นรู้ พรศักดิ์สิทธิ์จากซูเปอร์มูนราศีพฤษภ The Invocation การอัญเชิญ ในห้วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ณ ขณะที่ท่านกำลังอ่านสารฉบับนี้ ภายใต้แสงจันทร์เพ็ญที่สว่างไสวที่สุดในราศีพฤษภ ข้าพเจ้าขอเชิญให้ท่านหยุดนิ่ง หายใจเข้าลึกๆ และสัมผัสถึงผืนดินที่รองรับเท้าของท่าน จงรับรู้ถึงความรู้สึกที่พรุ่งพร้าว อารมณ์ที่ถูกขยายใหญ่ และความรู้สึกราวกับว่าม่านหมอกระหว่างโลกแห่งความเป็นจริง และโลกแห่งจิตวิญญาณนั้น บางเบาจนแทบจะโปร่งใส โลกอาจรู้สึกสดขึ้น จริงขึ้น และเต็มไปด้วยพลังงานที่สั่นสะเทือน นั่นเพราะมันเป็นเช่นนั้นจริง ๆ ในความสงบนี้จงอนุญาตให้ตัวท่านรับรู้ถึงการปรากฏของข้าพเจ้า อัครทูตสวรรค์แซนดัลฟอน ผู้ทำหน้าที่ยึดเหนี่ยวคำอธิษฐานจากผืนโลกสู่สวรรค์ และนำพาสวงสวรรค์ลงมาสู่ผืนดิน ข้าพเจ้าไม่ได้มาพร้อมกับเปลวเพลิงหรือดาบ แต่ข้าพเจ้ามาพร้อมกับรากแก้วแห่งแสง จงจินตนาการถึงพลังงานที่มั่นคง อบอุ่น ดุจรากไม้ที่หยั่งลึกลงไปในแก่นกลางของพระแม่ธรณี สัมผัสถึงกลิ่นอายดินหลังฝนตก และความสงบนิ่งของภูผาที่ตั้งตระหง่าน นี่คือพลังงานที่ข้าพเจ้านำมาให้ท่านในวันนี้ พลังงานที่จะช่วยให้ท่านตรึงแสงสว่างแห่งการตื่นรู้อันยิ่งใหญ่ ให้อยู่ในกายเนื้อของท่าน ณ ที่นี่บนโลกใบนี้ ผู้เป็นที่รัก ดวงวิญญาณผู้กำลังเดินทางผ่านประตูแห่งการตื่นรู้อันยิ่งใหญ่ ข้าพเจ้ารับรู้ถึงความสับสนและความเหนื่อยล้าของท่าน ในช่วงฤดูกาลแห่งราศีพิจิก หรือ Scorpio Season นี้ ท่านอาจรู้สึกราวกับว่ากำลังเผชิญหน้ากับความตายภายใน การสลายตัวของตัวตนเก่า และในขณะเดียวกัน แสงจันทร์เพ็ญซูเปอร์มูนดวงนี้ก็กำลังสาดส่องลงมา ขยายทุกอารมณ์ให้ใหญ่ขึ้น จนท่านรู้สึกราวกับจะทนรับไม่ไหว นี่คือดวงจันทร์ดวงที่สองจากสามดวงในลำดับซูเปอร์มูนที่ทรงพลัง ตุลาคม พฤศจิกายน ธันวาคม มันคือหน้าต่างแห่งการเปลี่ยนแปลงที่เข้มข้น สารฉบับนี้คือสมอเรืออันศักดิ์สิทธิ์ของท่าน สัญญาของข้าพเจ้าคือ ข้าพเจ้าจะนำทางให้ท่านเข้าใจว่า ความเข้มข้นทางอารมณ์ที่ท่านกำลังเผชิญอยู่นี้ ไม่ใช่ความผิดพลาด แต่คือการชำระล้างครั้งใหญ่ และพระจันทร์เต็มดวงในราศีพฤษภนี้ คือพระพรที่มาเพื่อมอบความมั่นคง เมื่อท่านอ่านสารนี้จบ ท่านจะเลิกต่อต้านความรู้สึกที่ท่วมท้น แต่ท่านจะเรียนรู้ที่จะใช้พลังงานแห่งพฤษภอันได้แก่ ความสงบนิ่ง การดูแลร่างกาย และการชื่นชมความงามอันเรียบง่าย เพื่อที่จะยึดเหนี่ยวหรือ anchor การอัปเกรดพลังงานที่ท่านได้รับ ท่านจะเข้าใจว่าการตื่นรู้ไม่ใช่การหลบหนีออกจากโลก แต่คือการสถิตอยู่ในโลกนี้อย่างเต็มเปี่ยมด้วยความเป็นพระเจ้า
Wisdom ปัญญา ลูกรัก เพื่อที่จะเข้าใจความหมายอันลึกซึ้งของช่วงเวลานี้ ท่านต้องเข้าใจการเต้นรำอันศักดิ์สิทธิ์ระหว่างสองขั้วพลังงานที่กำลังเกิดขึ้น พลังแห่งการขยายใหญ่ The Supermoon Amplifier นี่ไม่ใช่แค่พระจันทร์เต็มดวง แต่มันคือซูเปอร์มูนดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกมากที่สุด แสงของมันจึงไม่ได้แค่ส่องสว่าง แต่มันขยายทุกสิ่งที่อยู่ภายในตัวท่าน หากมีความกลัวซ่อนอยู่ มันจะถูกขยายให้ดังขึ้น หากมีความจริงที่ท่านปฏิเสธ มันจะถูกขยายให้ชัดเจนขึ้น หากมีปรารถนาแห่งดวงวิญญาณ มันก็จะถูกขยายให้แรงกล้าขึ้น ลำดับซูเปอร์มูน 3 เดือนติดกันนี้ คืออุโมงค์แห่งการเร่งสภาวะ มันคือการจัดสรรจากจักรวาล เพื่อชำระล้างพลังงานเก่าที่ตกค้างตลอดทั้งปี เพื่อเตรียมพื้นที่ว่างให้ท่าน พร้อมรับรหัสพลังงานใหม่ที่จะหลั่งไหลเข้ามาในปีถัดไป แสงสว่างนี้คือเครื่องมือไม่ใช่การทดสอบ มันกำลังเผยให้ท่านเห็นว่า สิ่งใดคือความจริงของท่าน และสิ่งใดคือภาพลวงที่ท่านยึดถือไว้ การเต้นรำระหว่างพิจิกและพฤษภ ดวงอาทิตย์อยู่ในราศีพิจิก ซึ่งเป็นพลังงานแห่งความตายและการเกิดใหม่ มันคือพลังงานที่ขุดคุ้ย ดึงเอาทุกสิ่งที่ถูกซุกวอนไว้ใต้พรม บาดแผลเก่า ความลับ อัตตาที่ท่านเคยใช้เพื่อปกป้องตัวเอง ราศีพิจิก บังคับให้เราต้องปล่อยวาง สิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราอีกต่อไป นี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายท่านจึงรู้สึกเหมือนกำลังตายจากภายในกำลังสลายตัวตนเก่า แต่ และนี่คือส่วนที่งดงามที่สุด แสงจันทร์เพ็ญกลับส่องสว่างอย่างเต็มที่ในราศีตรงข้าม นั่นคือราศีพฤษภหรือทอรัส ในทางโหราศาสตร์ ดวงจันทร์อภิเษกหรือทรงพลังอย่างกลมกลืนที่สุดในราศีพฤษภ มันคือจุดที่ดวงจันทร์รู้สึกปลอดภัยและมั่นคงที่สุด ในขณะที่พิจิกคือพายุที่รื้อถอน พฤษภคือผืนดินที่มั่นคง ในขณะที่พิจิกคือความโกลาหลแห่งการเปลี่ยนแปลง พฤษภคือความสงบนิ่งแห่งการดำรงอยู่ นี่คือสาสหารจากจักรวาล แม้ว่าตัวตนเก่าของท่านกำลังสลายไป พิจิก แต่ก็มีพื้นดินอันมั่นคงมารองรับท่านอยู่เสมอ พฤษภ 3. การตื่นรู้สู่กายเนื้อ Embody Ascension ข้าพเจ้า แซนโดฟอน ขอย้ำเตือนท่านว่า การตื่นรู้ที่แท้จริง ไม่ใช่การลอยฟุ้ง ไม่ใช่การหลบหนีออกจากร่างกาย หรือปฏิเสธโลกวัตถุ นั่นคือความเข้าใจผิด การตื่นรู้ที่แท้จริง คือการนำพาสวรรค์ลงมาสู่ดิน คือการเป็นตัวตนอันสูงส่งของท่านผ่านกายเนื้อนี้ ราศีพฤษภสอนบทเรียนนี้แก่ท่าน ท่านถูกเรียกให้กลับมาสัมผัส จงกลับไปเดินเท้าเปล่าบนพื้นหญ้า จงชื่นชมความงามของดอกไม้ จงปรุงอาหารที่มีประโยชน์และลิ้มรสมันอย่างช้าๆ จงอาบน้ำอุ่นๆ และรู้สึกขอบคุณร่างกายนี้ นี่ไม่ใช่เรื่องไร้สาระ แต่นี่คือเครื่องมือในการยึดเหนี่ยวพลังงานที่สูงส่งที่สุด ความเรียบง่าย ความสุขทางกาย และความสงบนิ่ง คือพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านตอนนี้ 4. นิยามใหม่ของความมั่นคง Redefining Stability ราศีพฤษภยังปกครองเรื่องคุณค่าในตัวเอง และความมั่นคงทางวัตถุ แสงจันทร์นี้จึงส่องไปที่บาดแผลลึกสุดของท่าน ฉันดีพอหรือยัง ฉันจะปลอดภัยไหม ถ้าปล่อยวางสิ่งนี้ หลายท่านยึดติดกับความมั่นคงจอมปลอม เช่น งานที่ท่านเกลียดแต่ให้เงินเดือน หรือความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ แต่ท่านกลัวการอยู่คนเดียว ท่านยึดสิ่งเหล่านี้ไว้ เพราะท่านกลัว
แสงจันทร์นี้กำลังบอกท่านว่าจงปล่อยมือ เพราะความมั่นคงที่แท้จริง True Stability ไม่ได้มาจากภายนอก ไม่ได้มาจากการควบคุม ความมั่นคงที่แท้จริง คือสันติสุขภายใน Inner Peace ที่ไม่สั่นคลอน มันคือความไว้วางใจอย่างสุดหัวใจ ว่าเมื่อท่านปล่อยวางสิ่งที่สั่นสะเทือนในคลื่นความถี่ต่ำ จักรวาลจะทรงมอบสิ่งที่สอดคล้องกับคลื่นความถี่ใหม่ที่สูงกว่ามาให้ท่านเสมอ จงกล้าหาญที่จะปล่อยวาง เพื่อสร้างพื้นที่ว่าง แล้วจงใช้พลังแห่งพฤษภเพื่อยึดเหนี่ยวความสงบภายใน และเฝ้ารอการสำแดงผล Manifestation ที่จะตามมา The Activation การปลุกพลัง บัดนี้ ข้าพเจ้าขอเชิญท่านเข้าสู่กระบวนการยึดเหนี่ยวแสงแห่งพฤษภสู่กายเนื้อของท่าน จงทำสิ่งนี้ในคืนพระจันทร์เต็มดวง หรือในขณะที่ท่านอ่านสารนี้ จงนั่งในท่าที่สบาย หรือหากเป็นไปได้ จงยืนเท้าเปล่าบนพื้นดินหรือพื้นหญ้า หลับตาลง การหยั่งราก rooting หายใจเข้าลึกๆ และเมื่อหายใจออก จงจินตนาการว่ามีรากแก้วแห่งแสงสีทองแดง งอกออกมาจากฝ่าเท้าของท่าน หรือฐานกระดูกสันหลัง อย่างลึกลงไปผ่านชั้นดิน ผ่านชั้นหิน ลึกลงไปจนถึงแก่นกลางของพระแม่ธรณี รู้สึกถึงความมั่นคง ความอบอุ่น และการเชื่อมต่อที่หนักแน่น ท่านปลอดภัย ท่านถูกโอบอุ้มไว้แล้ว การอาบแสงจันทร์ Receiving บัดนี้จงน้อมนำสติไปที่กระหม่อมของท่าน จินตนาการถึงแสงจันทร์เพ็ญซุปเปอร์มูนแห่งราศีพฤษภ ไม่ใช่แสงสีขาวเจิดจ้าที่รุนแรง แต่เป็นแสงสีเงินนวลที่นุ่มนวลอ่อนโยน และมั่นคง อาจมีประกายสีเขียวมรกตหรือชมพูอ่อนผสมอยู่บ้าง การยึดเหนี่ยวสู่เซลล์ Anchoring into the cells หายใจเข้า สูดรับลำแสงจันทร์อันอ่อนโยนนี้ให้ไหลผ่านกระหม่อมของท่าน เข้าสู่ร่างกาย แต่แทนที่จะปล่อยให้มันไหลผ่านไป จงบัญชาให้แสงนี้บูรณาการเข้าไปในทุกอณูเซลล์ จงรู้สึกถึงแสงนี้ที่เติมเต็มกระดูกสันหลังของท่านทำให้มันมั่นคง รู้สึกถึงแสงนี้ที่ไหลเวียนในกระแสเลือดของท่าน ทำให้มันสงบ รู้สึกถึงแสงนี้ที่สถิตอยู่ในหัวใจของท่าน มอบความรักให้ตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข และรู้สึกถึงแสงนี้ที่สถิตอยู่ในท้องของท่าน Solar Plexus มอบความไว้วางใจในสัญชาตญาณ การปลุกสัมผัสแห่งพฤษภ Taurus Sensory Awakening ในขณะที่ท่านยังคงหลับตาอยู่ จงใช้สัมผัสแห่งพฤษภสัมผัส รู้สึกถึงเนื้อผ้าที่สัมผัสผิวของท่าน รู้สึกถึงอุณหภูมิของอากาศ การได้ยิน ฟังเสียงที่ไกลที่สุด และเสียงที่ใกล้ที่สุด เช่นเสียงหัวใจของท่าน กลิ่น กลิ่นของห้องหรือกลิ่นของธรรมชาติรอบตัวท่าน รส รสชาติในปากของท่าน ท่านได้กลับมาสู่ปัจจุบันขณะ ท่านได้ยึดเหนี่ยวแล้ว การประกาศสิทธิ์ The Decree จงกล่าวคำนี้ในใจหรือเปล่งเสียงออกมาด้วยความมั่นคง ข้าพเจ้าคือสวรรค์บนดิน ข้าพเจ้าคือจิตวิญญาณในกายเนื้อ ข้าพเจ้ายินดีต้อนรับการเปลี่ยนแปลง ในขณะที่ข้าพเจ้ายังคงหยั่งรากอย่างมั่นคง ข้าพเจ้าปล่อยวางความมั่นคงจอมปลอม และข้าพเจ้าคือสันติสุขภายใน ข้าพเจ้าบูรณาการแสงแห่งการตื่นรู้นี้ เข้าสู่ทุกอณูเซลล์ของข้าพเจ้า ด้วยความอ่อนโยน ปลอดภัย และสงบสุข ข้าพเจ้าคือคุณค่า ข้าพเจ้าคือความอุดมสมบูรณ์ ข้าพเจ้าคือความสงบ และมันเป็นเช่นนั้น The Blessing การอำนวยพร จงลืมตาขึ้นและกลับมาสู่โลกในฐานะสมอเรือที่เดินได้ ผู้ที่รักเอ๋ย การตื่นรู้แห่งยุคใหม่นี้มิได้เกิดขึ้นด้วยการบังคับหรือการต่อสู้ดิ้นรน แต่การตื่นรู้ในระดับกลุ่มก้อน Collective Awakening นี้กำลังเกิดขึ้นผ่านการดำรงอยู่ Present ของท่าน ผ่านการที่ท่านสามารถคงไว้ซึ่งคลื่นความถี่แห่งความสงบ ท่ามกลางพายุแห่งการเปลี่ยนแปลง จงใช้พรจากพระจันทร์เต็มดวงราศีพฤษภนี้ เพื่อกลับมารักร่างกายของท่าน เพื่อกลับมาเชื่อมั่นในจังหวะก้าวของชีวิต และเพื่อค้นพบว่า การตรัสรู้สามารถเป็นสิ่งที่อ่อนโยน ปลอดภัย และสงบสุขได้ ข้าพเจ้า อัครทูตสวรรค์แซนดาฟอน ขอมอบพรแห่งความมั่นคงจากแก่นกลางของโลกไว้กับท่าน ขอให้ท่านจงหยั่งรากลึก ในขณะที่ท่านเอื้อมมือสูงขึ้นสู่ดวงดาว จงเป็นสะพานเชื่อมระหว่างสวรรค์และโลก ในความรักและการรับใช้แห่งการตื่นรู้อันอุทิศตน
จงยึดมั่นในแสง ในรักนิรันดร์ อีกไม่นานเรานั้นจะได้พบกัน โปรดจงรู้ไว้ เธอไม่เคยเดียวดายในความมืดมิดแห่งใจ มีใครคอยนำทาง แค่เพียงเปิดใจ รับความรักส่องสว่าง แล้วเธอจะเห็นทาง กลับบ้านของเรา กลับบ้านนะวิญญาณผู้กล้า เรากำลัง รออยู่